สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วีรทิน podcast ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนเลยทำยังไงให้ Reels ปัง ทั้งใน IG ทั้งใน Facebook ยิ่งปี 2025 นี่โอ้โห การแข่งขันสูงมาก เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจ เป็นบทความอัปเดตเทคนิคใหม่ ๆ เลยนะ วันนี้เลยจะมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ไม่ต้องเก่งเทคนิคมากก็เก็ตได้ เป้าหมายคือเอา 10 เทคนิคสำคัญสำคัญมาคุยกัน ดูซิว่าแก่นมันคืออะไรกันแน่ เริ่มแรกสุดเลย ต้องเรื่องคอนเทนต์กันเลยเนอะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือพื้นฐานสำคัญสุดเลย บทความย้ำมากเรื่อง 1. การเลือกหัวข้อให้โดนใจกลุ่มเป้าหมายค่ะ คือไม่ใช่เราอยากทำอะไรก็ทำนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ตามเราหรือคนที่เราอยากให้มาตามเนี่ย เขาสนใจอะไร มีปัญหาอะไร หรือกำลังอินกับเทรนด์ไหนอยู่
อ่าฮะมันต้องทำการบ้านเยอะขึ้นนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจจะลองไปดูคอมเมนต์ช่องอื่น ๆ หรือดูว่าคนถามอะไรบ่อยๆ แต่ยังไม่มีใครตอบเคลียร์ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ
พอได้หัวข้อแล้วบทความบอกว่า 2 ฮุกสำคัญมาก 2-3 วิแรกนี่วัดใจเลย
อืม จริงค่ะ ต้องดึงให้อยู่หมัด อาจจะแบบภาพสวย จึ้งๆคำถามที่เอ๊ะ หรือตัดต่อแบบตื่นเต้นหน่อย
ถ้าเปิดไม่ดีนี่คือปัดทิ้งเลย
ใช่ค่ะ เลื่อนผ่านเร็วมาก แล้วก็ต้องให้คอนเทนต์มันมีคุณค่าด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ไม่ว่าจะให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ หรือบันเทิงไปเลยก็ได้ แต่คนดูต้องรู้สึกว่า เออ ได้อะไรกลับไป ไม่ใช่ดูจบแล้วลืม
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องเทคนิคเฉพาะของแพลตฟอร์มบ้าง อย่างเรื่องใช้เพลงฮิตเสียงไวรัล อันนี้เขาเห็นเขาทำกันเยอะ
อันนี้ช่วยได้จริงค่ะ เพราะอัลกอริทึมเหมือนจะชอบดันคอนเทนต์ที่ใช้เสียงที่กำลังมาแรงเป็นพิเศษ
อ๋อ เหมือนช่วยให้เห็นเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องเลือกให้เข้ากับคลิปด้วยนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าแปะเพลงฮิตอย่างเดียว
แล้วเรื่อง 7 การตัดต่อล่ะครับ ต้องเทพขนาดไหน
ไม่จำเป็นต้องอลังการงานสร้างเสมอไปค่ะ บทความเขาเน้นความลื่นไหลมากกว่า จังหวะดีๆ sync ภาพกับเสียงแม่นๆ หรือใช้ transition เก๋ๆ แต่ไม่รกสายตา แค่นี้ก็ช่วยให้คลิปดูโปรขึ้น น่าสนใจขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม อีกเรื่องที่เหมือนจะเล็กๆ แต่ไม่เล็ก แคปชั่นนี่ล่ะ
โอ้โหอันนี้ห้ามมองข้ามเลยค่ะ แคปชั่นดีๆ มันไม่ใช่แค่คำอธิบายเฉยๆ นะ ควรจะชวนคุย ตั้งคำถามให้คนอยากตอบ หรือใส่ keyword สำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับคลิปเรา แล้วก็ใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องด้วย อันนี้ช่วยเรื่องค้นหา
ช่วยทั้งการมองเห็นทั้ง engagement เลยว่างั้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วเวลาโพสต์ยังสำคัญอยู่ไหมครับ ยุคนี้ที่เหมือนคนออนไลน์ตลอดเวลา
บทความบอกว่ายังสำคัญนะคะ แต่อาจจะไม่ตายตัวเท่าเมื่อก่อน แนะนำให้ลองดูข้อมูลหลังบ้านค่ะว่าผู้ติดตามเราส่วนใหญ่ออนไลน์กันเยอะๆ ตอนไหน ปกติก็อาจจะเป็นช่วงเที่ยงหลังเลิกงาน
แต่ละคนไม่เหมือนกันต้องลองหาเวลาทองของตัวเอง
ใช่ค่ะ ต้องทดลองดู
มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ เรื่องการเติบโต การมีส่วนร่วม เริ่มที่ความสม่ำเสมอ อันนี้คลาสสิกสุด
อัลกอริทึมว่า เออ ช่องนี้ยัง active นะ แล้วก็สร้างความคาดหวังให้คนตามด้วย ว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่มาอีก บทความย้ำว่าไม่ต้องลงทุกวันก็ได้ แต่ขอให้มีตารางที่ชัดเจนทำได้จริง
ไม่ต้องหักโหม แต่ต้องมีวินัย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก
หมายถึงตอบคอมเมนต์ กดไลค์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ตอบคอมเมนต์ กดหัวใจ คุยเล่นบ้าง หรือจัด Q&A เล็กๆ ให้เขารู้สึกว่าเราเข้าถึงได้ เป็นกันเองเหมือนเป็นชุมชนเล็กๆ ของเรา
สร้างความผูกพันว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ มันช่วยรักษาฐานแฟนได้ดีมาก
และสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กัน การวิเคราะห์และปรับปรุง
ข้อนี้คือหัวใจของการพัฒนาในระยะยาวเลยค่ะ ต้องคอยดูสถิติหลังบ้านตลอด คลิปแบบไหนคนชอบเยอะ อันไหนแป๊ก คนดู engage กับเนื้อหาแนวไหน เวลาไหน work สุด
แล้วก็เอาข้อมูลมาปรับแผนคอนเทนต์ต่อไปเรื่อย
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทำแบบเดิมซ้ำๆ ถ้ามันไม่ work แล้ว
โอเค สรุปภาพรวมจากบทความนี้ก็คือ การทำ Reels ให้ปังในปี 2025 เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วยแล้วสินะครับ มันคือเรื่องของกลยุทธ์ล้วนๆ ทั้ง 10 ข้อที่ว่ามา ตั้งแต่วางแผนคอนเทนต์ เทคนิคต่างๆ การสร้างสัมพันธ์ ไปจนถึงการวัดผล มันคือส่วนประกอบสำคัญที่ต้องทำต่อเนื่อง
ใช่เลยค่ะ แล้วบทความก็เน้นด้วยว่ามันต้องใช้เวลาและความอดทนนะ ไม่มีทางลัด ไม่มีสูตรสำเร็จแบบปุ๊บปั๊บ แต่การทำอย่างเข้าใจ ลงมือทำสม่ำเสมอ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาสไตล์ของเราไปเรื่อยๆนั่นแหละ คือสิ่งที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาได้จริง ๆ
ครับผม นี่ก็เป็นภาพรวม 10 เทคนิคสำคัญสำคัญที่เราเอามาฝากกันวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ การปั้น Reels นี่ต้องใช้ทั้งแรงทั้งไอเดียจริง
มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะ คือในวันที่แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรนอกเหนือจาก 10 ข้อนี้อีกไหม ที่อาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ Reels เราน่าสนใจในอนาคตอันใกล้นี้
นั่นสินะครับ น่าคิดมากสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วมีความคิดเห็น มีไอเดียว่าอยากให้เรานำเสนอความรู้หรือคอนเทนต์ด้านไหนเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ